สวัสดีค่ะ วันนี้หรรษาก็กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องหนึ่งที่เรานั่งคุยกันตอนกินข้าวแล้วแบบเราก็รู้สึกว่ามันแบบน่าสนใจมากๆ ก็คือเรื่องการโดนทำโทษเหมือนแบบ เพราะว่าตอนนี้เรามีเคสใช่ไหมคะว่าแบบเด็กโดนทำโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็หลายอย่างมากแล้วเราก็เลยนึกถึงว่าเฮ้ยสมัยก่อนอะการโดนทำโทษแบบในยุคเรา ยุคเรานี่ต้องบอกว่าก็หลายปีมาแล้วละกันแล้วเขาไม่ระบุว่ามันคือกี่ปีมาแล้วแต่มันก็หลายปีมาแล้ว แล้วมันก็แบบมีการลงโทษหลายอย่างที่พอมานั่งคุยคุยกันแล้วก็แบบเฮ้ยเออจริงมันโหดเหมือนกันนะ
มัน รุนแรงเกินไปบางที
คือถ้าเรามีลูกแล้วแบบลูกเราโดนสิ่งที่เราโดนเงี้ยในตอนนั้นเราก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันไม่โอเคเหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะตอนนั้นทำไมเราถึงปล่อยให้มันเกิดขึ้นก็ไม่รู้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบอย่างที่บอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเราปล่อยให้คนหมายถึงว่าเราปล่อยให้ครูลงโทษเราได้แบบทาสมากๆอะทาสรักนะ
อืม หมายถึงว่าเราไม่มีสิทธิ์แบบโต้ตอบหรือว่าแบบเขาเรียกอะไรอะ
ตั้งคำถามเนี่ยเหรอตอนนั้นเราไม่รู้จักตั้งคำถามไง
เออไม่มีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันรุนแรงไปหรือเปล่าอย่างนี้ป่ะหรือเราไม่ได้มีการฟ้องพ่อฟ้องแม่
ใช่ข้อที่หนึ่งคือเราไม่เคยฟ้องพ่อฟ้องแม่เลยไม่ว่าเราจะโดนอะไรกันมา
อืม
คือไม่ว่าจะโดนตีจนแบบฉี่เล็ดเงี้ยตอนเด็กๆนึกออกปะคือ
ฉี่เล็ดเลยเหรอ
เออเด็กก็คือไม่ได้เด็กแบบเด็กจิ๋วด้วยนะมัธยมมปลายก็คือก็โดนว่ะก็ยังโดนแบบมัธยมอะไรเงี้ย
เพื่อนน้องมันแบบมีการหยิกใช้ใช้คำว่าหยิก
ครูหยิกเงี้ยเหรอ
เออครูหยิก
ตอนเด็กเงี้ยเหรอ
อ๋อ
อืม
เออมี
หยิกพุงเนี้ยหยิก
เออหยิกหยิก
หยิกแขนหยิกพุง
หยิกแล้วตัวบิดเลยอะแบบ
เออ
เออมีมีมี
ไม่แต่ฉันนะเรื่อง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 การฟ้องแม่มันฉันเคยมีประเด็นครั้งหนึ่งคือฉันฟ้องแม่ตอนฉันอยู่อนุบาลสามอันนี้จำแม่นเลยเหตุการณ์นี้แบบใหญ่มากคือถ้าแม่ดูอยู่นะคะแม่แม่รู้นะคะว่าแนนจำเรื่องนี้ได้แม่นมากคือตอนนั้นน่ะฉันอยากให้แม่มารับเว้ยที่โรงเรียนแล้วด้วยอะไรก็ไม่รู้ตอนอนุบาลสามก็คืออยากให้แม่มารับใช่ปะก็บอกแม่ว่าครูอ่ะเหมือนกลับบ้านมาแล้วเป็นรอยเขียวแม่ถามว่าโดนอะไรมาก็เลยบอกว่าครูหยิก ครูพูดทำไมก็ไม่รู้เลยอะว่าครูหยิก
แล้วจริงครูหยิกไหม
ครูจำเอาจริงๆบ้านในความทรงจำอะคือจำไม่ได้ว่าครูหยิกหรือเปล่าด้วยนะ
อ้าวเออ
เออ
เออแต่คิดว่าครูไม่ได้หยิกเสร็จแล้วแม่โมโหมากแม่คือโกรธมากแม่ไปโรงเรียนเลยไปรับกูเลยไปถึงปั๊บแม่ก็ไปฟ้องครูไปหาครูเลยจะเอาเรื่องนึกออกปะว่าแบบทำแบบนี้กับลูกได้ยังไงครูก็เลยเรียกเพื่อนร่วมห้องมาแล้วถามว่าครูเคยหยิกหรือเปล่า
อืม
เพื่อนคนนั้นก็คือชื่อมัทุรสค่ะมัทุรสก็บอกว่าครูไม่เคยหยิก
เออ
ตึง
เออก็คือแม่ก็คือหน้าแตกด้วยแล้วแม่ก็คือกลับมาบ้านแล้วก็แบบขับรถกลับบ้านมาด้วยกันมารับเรากลับบ้านใช่ไหมแล้วเราก็เลยรู้สึกผิดมาก guilty มากที่บอกว่าแม่เราหน้าแตกอ่ะแม่เราไปแบบเม้งอ่ะแม่เล่นใหญ่
เออไปไฟไปไฟให้
คือจริงๆแค่รู้สึกว่าอยากกลับบ้านเฉย
ไปแล้วอ่ะ แค่อยากให้แม่เปล่าอยากให้แม่มารับแค่นั้นเอง
อยากให้แม่มารับ
<laughs> เออเราก็เลยไม่ชอบฟ้องแม่
เออ
เออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยการฟ้องแม่ตอนวัยเด็กของเรามันส่งผลให้แม่เราแบบหน้าแตกอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ฟ้อง
ๆอ๋อนับแต่นั้นมาก็เลยคิดว่าไม่ได้ฟ้อง
ไม่ฟ้องอืมแต่แบบอย่างหลังๆมาพอเริ่มโตใช่ปะเราก็จะมีการลงโทษที่แบบ ต่างกรรมต่างวาระกันแต่ว่ามันก็จะโดนมาเรื่อยๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเอาสมุดเหมือนสมมติลืมทำการบ้านเงี้ยก็จะเอาแบบหนังสือเว้ย
อืม ที่เราลืม
ที่เราลืมทำการบ้านอะฟาดหัวลงมา
โคตรโหดอ่ะ
เออแล้วคือแบบเด็กนั่งอยู่คือเราอะนั่งเราก็คือเราก็คือครูฟาดหัวเราเว้ยแล้วเราก็แบบฉี่เล็ดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ฉี่เล็ดระหว่างแบบโดนลงโทษเรารู้สึกแบบ
กลัวจนฉี่เล็ดประมาณนี้ปะ
มันตกใจด้วยไหมมันเออ
มันตกใจมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ฟาดหัวลงมาอย่างเงี้ยแล้วมันมีความลุ้นเหมือนแบบเหมือนเล่นรถไฟเหาะนิดนึงปะแต่เป็นแบบรถไฟเหาะที่แบบเจ็บจริงอะเออ
ของน้องโดนอะไรนะถ้าเรียนทำการบ้าน
เคาะโต๊ะ
เออใช่มาหงิกคอ
แบบสมมติลืมทำการบ้านมาห้าข้อแต่ว่าคุณครูก็จะชอบแบบว่า คูณสองอะไรอย่างเงี้ยคูณสามก็จะต้องเบิ้ลไปเคาะกึกกึกกึกเคาะโต๊ะ
แล้ว
อืม
การเคาะก็คือห้ามเคาะด้วยตรงนี้ด้วยนะต้องเคาะด้วยข้อ
ต้องตั้งต้องตั้งข้อ
เออเพราะถ้าเคาะด้วยตรงนี้จะแบบออกเสียงฮะแต่มันจะไม่เจ็บมันจะไม่โอเคต้องค่อยดังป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 ัง
เออเสียงไม่ดังเออ ใช
หรือหรือ่เคาะไม่ดังก็ไม่ได้ยินเลย
เอาใหม่
เคาะดังๆอย่างงี้
หรือสิ่งที่เกลียดมากคือการทำสิ่งนี้เว้ยการทำแบบเนี้ยการทำมือแบบเนี้ยเออ
แล้วไงมันไม่
แล้วก็เอาไม้เว้ยฟุตเหล็กเนี่ย
ฟุตเหล็กครับ
ฟาดฟับ
ฟาดนี่คือฟาดแนวนี้หรือนะ
ด้านแบนด้านแบน
ด้านแบนฟาดลงอย่างเงี้ยเออ
ปกติอ๋อ
ไม่แล้วมันแบบเอาจริงๆอ่ะพอโตขึ้นมาระดับหนึ่งอ่ะมันก็มาค้นพบว่าปลายนิ้วอ่ะมันคือส่วนรวมเส้นประสาทนึกออกปะ
เจ็บมาก
มันเจ็บมากเว้ยเรารู้สึกแบบทำไมคนถึง initiate การลงโทษนี้ขึ้นมาได้วะมันผิดอ่ะไม่โอเคอ่ะ
ไม่แต่แต่รุ่นเราแต่ก่อนการโดนตีก็คือเป็นเรื่องปกติปะในสมัยก่อน
ปกติปกติปกติ
อืมอืมปกติ
น้องจำได้ของพี่ใช้อะไรนะใช้อะไรตีนะไม้
ไม้หน้าสามมั่งแหละฟุตเหล็กมั่งแหละอีไม้เรียวๆไม้เล็กๆมั่งแหละ
ของน้อง
ไม้อืมไม้เรียว
ใช้เป็นแบบจำได้แล้วเป็นแบบไม้บรรทัดนั่นแหละ
อืม
แต่ครูไม่ใช่ของครูครูเอาของคนทั้งห้องมารวมกันมันก็จะปึก
อืม อืม เป็นมัดมันหนาเออมัดหนามัดหนาเออนี่ก็มี
ๆแล้วไงแล้วแล้วเวลาตีมันก็แบบแฟบอย่างงี้ดิ
ฝับ
ใช่แล้วแล้วคือถ้าครูตีแรงคือไม้บรรทัดอะพังเลยนะแบบแตกอะเพราะว่ามันเป็นพลาสติก
อ้าว
ใช
แล้ว
บางๆ
่ใช่
เด็กคนอื่นทำไงอะ
พี่ ก็ต้องซื้อใหม่
ก็แตกคือสมัยก่อนมันก็เกิดเหตุการณ์นี้บ่อยมากเว้ยคือเช่น
ซื้อใหม่
อันนี้อันนี้เหี้ยเกิน
ครูอะสมมติครูครูใช้ไม้บรรทัดตีใช่ปะสมมติไม้บรรทัดพลาสติกเงี้ยฟาดไม้บรรทัดหักหักก็คือจบกัน
เออ ใช่
หัก
แล้วคือที่ตีไม่ใช่ตีกูนะตีเพื่อนกูแล้วไม้บรรทัดกูอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นดิอะไรวะ
มันก็มีเหตุการณ์นี้หรืออะไรอีกอะอย่างสมมติอ่ะนอกจากการลงโทษแบบนี้อีกอย่างที่ตื่นเต้นมากเป็นพิเศษก็คือสมมติโรงเรียนเราอย่างเงี้ยจะห้ามเขาเรียกอะไรวะถ้าเกิดว่าขึ้นตึกมาอะไรเงี้ยจะไม่ให้ใส่รองเท้า
อืม
ซึ่งทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันงงถุงเท้าขาว
อ๋อเออทำไมวะ
ทำไมก็ไม่รู้แล้วพอบางวันสมมติเราใส่รองเท้าหรือเราทำแบบสมมติระวางรองเท้าดังหรืออะไรอย่างเงี้ยสมมตินะเวลาแบบลงมาถึงชั้นล่างสุดระวางรองเท้าดังหรืออะไรก็ตามอ่ะ
อ่า
เออเออจะแบบแปะอย่างเงี้ย
เออ มันจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องโดนฟาดเช่นให้นั่งใช่ปะนั่งเรายืดขาไปตรงๆเหมือนเราแบบนั่งนั่งนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ยืดขาแล้วก็ฟาดที่แบบฟาดเหมือนเงี้ยนี่คือเท้าใช่ปะเท้าที่แบบนั่งเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยก็คือฟาดแบบเนี้ยเราทำทำไมก็ไม่รู้ฟาดฟาดตรงกลางเท้าอะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์นึงที่ทำให้ฉี่เล็ดเหมือนกันเพราะว่า
อืม
มันเจ็บมากเว้ยมันมีความแบบ น่ากลัว
อันนี้เราทำผิดเราก็เลยโดนโดนลงโทษ
กับอีกอย่างที่เราจะโดนบ่อยมากก็คือ วันเนตรนารีค่ะการแต่งกายนี่ก็คือโรงเรียนเราอ่ะจะมีแบบ ชุดพละชุดนักเรียนธรรมดาอ่ะแล้วก็ชุดพิเศษก็จะต้องมีแบบอ่ะเรียนเนตรนารีโรงเรียนเราเรียนเนตรนารี
นักเรียน ของน้องเป็นยุวะ
อืมเราอยู่อะ
ยุวกชาติ
และเนตรนารีนี้มันก็จะชอบมีวันแบบเช่นวันอะไรก็ไม่รู้วันแบบที่จู่ๆอ่ะแม่งจะนัดก็ใส่ชุดเนตรนารีมาโดยที่มันไม่ใช่ควรจะต้องใส่อ่ะนึกออกปะ
อ๋อ วันวันแบบนี้ไงวันลูกเสือไง
เอออะไรอย่างนั้นเปล่า
อะไรอย่างนั้นน่ะแล้ว
เออที่
ดิฉันก็คือ
ลืมเหรอ
ลืมประจำคือเราประสบปัญหาถึงขั้นว่าพอเราอะลืมเราเดินมาถึงหน้าโรงเรียนใช่ปะเราเจอว่าใส่ชุดผิดปุ๊บอะ
อืม
เรากลับบ้านเลยเว้ยเราเลิกเราเราโดดเรียนเลยเออพูดจริง
คือแล้ววันนั้นวันนั้นคือไม่มาเลยจบ
กลับกลับบ้านไม่ไม่กลับแล้วก็คือกลับบ้านบอกแม่ด้วยนะว่ากลับบ้านเพราะว่าใส่ชุดผิด
แม่ก็กลับบ้าน
ก็ไม่ไม่ว่าไงเอ้าแล้วแม่จำไม่ได้ละอะไรเงี้ยแม่จะไม่ว่าคือแม่จะไม่ค่อยว่าเรื่องแบบนี้แต่ก็คือก็คือกลับบ้านเพราะว่าไม่ได้เพราะว่ามันโดนลงโทษมันแบบเจ็บไปอะอย่างสมมติ เมื่อกี้คือเพิ่งคุยกันถึงเรื่องคุณครูคนหนึ่งเว้ยชื่อครูวันวิมล คือถ้าแบบเป็นเด็กโรงเรียนเราก็คือจะรู้ในรุ่นเรานะครูวันวิมลเป็นอะไรที่แบบ แค่เดินผ่านก็คือแบบฉี่เล็ดแล้วอะนึกออกปะครูคือแบบตีเจ็บมากแล้วแบบแล้วครูก็ดู appreciate กับการที่ตัวเองมีชื่อเสียงนั้นด้วยนะ เออเหมือนแบบเป็นครูฝ่ายปกครองแล้วก็แบบนางจะเป็นแบบตัวท็อปของแบบเนตรนารีอะไรอย่างเงี้ยอืม
เธอท็อป
ตัวท็อปจริงๆแล้วนางก็จะแบบเอาละสมมุติว่าวันนี้เราลืม เอาหมวกมาหรือเอาหมวกมาหมวกไม่มีเข็มหรือเอาผ้าพันคอมาลืมวอกเกิลเงี้ยวอกเกิลหายอย่างเงี้ยก็แบบ
วอลเกิลหาย วอลเกิลหายวอลเกิลนี่ไม่หายบ่อยสุดเลยนะกับการเป็นเนตรนารี
หายบ่อยมากแล้วมันแบบสยองไหม
ของน้องไม่ค่อยของน้องเป็นการผูกไงยุวกาชาติ
เอาเหรอ
ผูก
อยู่ว่ากระถ้าจะผูก
ผูกเป็นแบบโบอ่ะ
จะแบบ พับแบบเหมือนพัดอะ
อืม
แล้วก็
ใช่
แล้วก็ผูก
เธอเคยเรียนทั้งสองอย่างเลยเหรอ
ใช่ตอนประถมเรียนเนตรนารี
อ๋อ
ตอนมัธยมเรียนยุวะ เออ
แล้วแบบขี้เกียจมาก็คือแบบอ่ะอย่างสมมติว่าเป็นเนตรนารีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วแบบสมมติอย่างที่บอกมันจะมีแบบเป็นแบชใช่ปะว่าแบบเฮ้ยเราไปเดินทางไกลมานั่นนี่ที่แปะตรงบ่าตรงนี้ซึ่งก็คือแบบ เราก็คือมีทำไมก็ไม่รู้นึกออกปะแล้วต้องมาให้เราแปะทุกๆครั้งอะไรเงี้ยพอแปะเสร็จวันบางวันสมมติให้มาวันจันทร์แล้วสมมติต้องใส่วันพุธแล้วก็ลืมไปก็คือ ก็ไม่เราหาซื้อก็บางทีก็ไม่ได้ด้วยนึกออกปะมันเป็นอะไรที่แบบ
หมดหมดบางทีหมด
ใช
หมดอีกเพราะว่าเพราะ
่
เออ
ว่าก็ไม่ใช่กูคนเดียวที่ลืมไงคือดูเราก็ลืมหลายคนนึกออกปะ
ไม่ละของพี่เหมือนกันไหมในการแปะต้องแปะเรียงเออ
ต้องแปะให้ ต้องแปะให้ถูกด้วยนะ อันนี้อันนี้อันนี้ไอ้ตำแหน่ง
ต้องแปะให้ถูกแปะผิดก็คือไม่ได้
เออ
คือแบบเอาจริงๆแล้วอะเรามานั่งดูนึกย้อนกลับไปเรื่องเหล่านี้มันโคตรไร้สาระเลย
มันเรียนถึงเมื่อไหร่วะลูกเสือมสามเหรอ
มสาม
อ๋อ
เรา
ใช่ใช่
จบ
รู้สึกว่ามันแบบ
เพราะว่ามปลายไม่มี
มันไร้สาระมากๆอะแล้วเราก็ต้องมานั่งแบบในวันวันวชิราวุธหรือวัน something อะวันสักวันหนึ่งอะก็คือจะต้องนั่ง
อ๋อใช่
นั่งชันเข่าแล้วก็เอาหมวกถอดมาแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นั่งแบบเอามือประกบกันเงี้ยเราก็ต้องร้องเพลงค่ะลูกเสือเชื่อไทย
เออ
เหรอ
ใจเคารพแล้วกลางแดดแล้วก็ก็คือร้อนมากคือแบบ
ใช่ใช่ คือโรงเรียนเราจะ mix คือเพราะโรงเรียนเรามันมีทั้งเนตรนารีทั้งยูวะเว้ย
เออ
คือไม่ว่าจะวันอะไรแม่งไปหมดเลยทั้งคู่แพ็คคู่ <laughs> นึกออกปะ
หรอ
เอออ่ะวันลูกเสือเงี้ยอ่ะยูวะกับชายก็ต้องมาด้วยเหมือนกันคือแบบมันเป็นแบบมันกลายเป็นแบบแพ็คคู่อะ
ใช่ใช่เหมือนเป็นวันเดียวกันปะ
ทำไม
ซึ่ง
อืม
อ่ะก็แล้วแล้วถ้าเธอเป็นวิวกาชาติเธอก็ไม่เกี่ยวข้องกันสิ
ต้องมาเหมือนกันแบบ มันก็แต่มันก็ทำกิจกรรมเหมือนกันไงเข้าค่ายคือไปด้วยกัน
ใช่คล้ายคล้ายๆกัน
เอาเหรอ
เพราะสมมติชั้นเรียนหนึ่งเงี้ยบางห้องเป็นแค่เนตรนารีบางห้องเป็นยูวะไม่
ใช่ไหม
อืม
ได้แบบทุกห้องนึกออกปะเออสมมติมสามเงี้ยอาจจะแบบ สี่ห้องที่เป็นเนตรนารีอีกสี่ห้องที่เป็นยูวะอย่างเงี้ยมันก็จะขาขากันหน่อย
เอาเหรอแล้วแล้วเธอเลือกได้ไหมว่าเธออยากเป็นยูวะหรือว่าเธออยากเป็นเนตรนารี
เออ ไม่ได้
เออ
เลือกไม่ได้เหรอ
สงสัยว่าทำไมไม่มีอันเดียวอะ
เออ
ไม่มีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันแบบ
ทำไมอะ
ใช่เราจำไม่ได้แต่เรารู้สึกว่ามัน
เพราะของพี่อะเป็นเนตรนารีของน้องเป็นยุวะอย่างเดียว
เนตรนารีเลยเนตรนารี
เออ
<laughs> สองอย่างรวมกัน
เราไม่มีสิทธิ์เลือกด้วยนะงงเข้าไปอีกคือแบบเออถ้าเลือกตามความพอใจก็ยังว่าไปอย่างแล้วความตลกของอย่างหนึ่งไว้ของเนตรนารีก็คือโรงเรียนฉันมันเป็นโรงเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านมันก็คือเดินเป็นทางลึกการเดินทางไกลของการเข้าค่ายก็คือเดินในหมู่บ้านว่ะ
เออ
<laughs> ซึ่งก็คือเดินเออเดินเหมือนเราเหมือนเราเดินอะแต่ว่าเหมือนเรา
หมู่บ้าน
เดินจากหน้าปากซอยอย่างเงี้ยเหรอ
เดิน เออเหมือนเดินจากหน้าหมู่บ้านอะเข้าไปในหมู่บ้านเข้าไปในเข้าไปในโรงเรียนนึกออกปะซึ่งกูก็เดินทุกวันอยู่แล้ววะแล้วทำไมต้องให้กูเดินวันนี้เป็นวันเดินทางไกลวะงงมากแม่โอ้อะไรก็ไม่รู้อะอ๋ออีกอย่างที่เราแบบโดนบ่อยเว้ยคือสกอตจัมก็มันก็เหมือนลุกนั่งที่เขาโดนที่น้องเขาโดนตอนนี้ปะ
เออ
มีมีสกอตจำมีเยอะเราเคยโดนครูภาษา
สกอตจัมก็
แทง
ไทย
มี
ปลาไหล
ครูภาษาไทยให้สกอตจำ
เออสกอตจัม
อืม แต่สกอตจัมส่วนใหญ่จะโดนตอนแบบเรียนวิชาพละอะไรเงี้ยในการทำโทษ
หรอ
ไม่อ่ะเราครูภาษาไทยใช้สกอต
อืม
เออเรา
จำ
เพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่สกอตจัมมันต้องลุกนั่งใช่ปะแล้วโรงเรียนหนูอ่ะคือชุดพละ
โดนหลายวิชาเลย อืม แต่กระโปรง อ๋อ
ก็คือเราเอาเราใส่เป็นเสื้อกับกระโปรงไว้พี่แต่ตอนเรียนพละต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงการลุกนั่งก็อ่ะอาจจะลงโทษด้วยการใส่ชุดพละอาจจะโอเคกว่า
ง่ายกว่าอ๋อโรงเรียนพี่เอาไปเลยจ้าใส่กระโปรงก็คือลุกนั่งแทงปลาไหลสกอตจัมกันเนตรนารีเนตรนารีเหมือนกันเห็นปะเนตรนารีแล้วฉันว่าครูวันวิมลเนี่ยนะถ้าเกิดครูวันวิมลได้ฟังอยู่เนี่ยนะคะอยากให้ครูวันวิมลต้องไปเช็คนิดนึงเหมือนกันว่าครูวันวิมลน่าจะมีแบบต้องมีอะไรบางอย่างทางด้านจิตใจทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของการแบบ เอ เค เอ คือบ้าอำนาจอะค่ะไม่รู้ใช้คำศัพท์แสงว่าอะไรอะครูวันวิมลชอบให้สกอตจัมเว้ยสกอตจัมก็คือนี่ทุกวันนี้ที่สาเหตุหนึ่งที่เป็นเกาปวดเข่ากอบแกบนี่เพราะสกอตจัมปะวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แบบตอนเด็กๆคือโดนบ่อยมากโดนแบบลงโทษสกอตจามเอยอะไรเอยแล้วก็รู้สึกแบบอืมบางทีมันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบสร้างสรรค์ความรู้ความคิดอ่านอะไรด้วยนะมันก็แค่แค่ลงโทษในตอนนั้นจริงๆอะไรเงี้ยนึกออก
อ๋อน้องจำได้มีตอนหนึ่งก็คือด้วยความที่เรียนโรงเรียนใช่ป่ะแล้วแต่ก่อนโรงเรียนอ่ะเป็นแบบเขียนชอล์กอะคุณที่
อืม
เวลาสมมติถ้าเรา อยู่ในห้องเรียนแล้วสมมติหันไปคุยกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
มาแล้วจ้ะ
ปลาเออ
ช็อกปิวเลยจ้ะช็อกปิวโอ้โห
บินบินเลย
ช็อกบินช็อกบินช็อกบินมาประจำแล้วก็จะแบบอุ๊บการช็อกบินนี่คือถือว่าเป็นเรื่องแบบอุ๊บอย่างเงี้ยด้วยนะปะ
บิน เตือนนะเหมือนเตือน
เออยังไม่รุนแรงยังไม่รุนแรงแปรงลบกระดานก็ด้วยแปรงลบกระดานก็อันนี้ก็มากับแปรงลบกระดานได้เหมือนกันค่ะเป็นเป็น
อ่ะ โอ้โหเออ
section ที่มาพร้อมกันได้เป็นเป็นเป็น
เออเออเออ
อ๋อใช่ใช่
แพ็กเกจมาได้ก็คือทำงี้ปั๊บแปรงลบกระดานก็คือ
เคาะ
ฟ้า
ด้านไม้อ่ะด้านไม้
อ
เอือ
ม
อืม
ครูวันวิมลเนี่ยนะอีกหนึ่งรอบเขาเคยเว้ยแบบมันฉันลืมอะไรสักอย่างของเนตรนารีก็ไม่รู้อะแล้วก็แบบอาจจะมีการฟาดด้วยมืออย่างงี้ใช่ปะคือเขาฟาดจนแบบไม้เหมือนแบบไม้หน้าสามอะไม้ที่แบบไม้เป็นไม้อะหักเว้ยเออแต่แต่ไม่ได้ฟาดฉันนะแต่คือแบบฟาดจนหักคือแบบฟาดตบมาเรื่อยๆจนสุดท้ายแบบมันหักเสร็จเขาก็เลยเหมือนแบบฟาดกับน่องแทนอะคือเหมือนกับว่าให้เรายืนอะแล้วก็ฟาดตรงน่องที่แบบไม่มีกระโปรงไม่โดนกระโปรงจิตปะ
โอ้โหตาย โรคจิตเพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่าถ้าโดนกระโปรงหรือว่าในส่วนของภาคที่แบบมันหนาไงอาจจะไม่ไม่ถึงก็เลยต้องฟาดเขาเรียกอะไรแอเรียที่มันแบบไม่มีเสื้อผ้าปิดอ่ะ
ไม่เจ็บ โรคจิตไหมล่ะนี่ตอนนี้ก็คือพอหลังจากเราคุยกันมาถึงจุดนึงแล้วก็เกิดคำถามว่าและถ้าเราเป็นครูในทุกวันนี้
อืม
เราจะลงโทษเด็กยังไงถ้าเกิดว่าเด็กทำผิดอ่ะ
ลืมทำการบ้านเงี้ยเหรอสมมติไม่ส่งการบ้านลืมทำการบ้าน
เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะตีถูกปะลึกๆเราก็เข้าใจว่าการตีมันก็แบบเหมือนแบบหมาเรายังไม่อยากตีเลยอ่ะเออเอาจริงๆแล้วอ่ะอืมแล้วมันก็ทำให้เด็กจำ
มันรุนแรงอ่ะ อืม เออ
คือถามว่าจำได้ไหมจำจริงการตีมันทำให้จำ
แต่เป็น แต่เป็นการจำแบบ
ไม่ดีอ่ะมันไม่ได้จำแล้วดีอ่ะเอออ่ะแล้วจะลงโทษยังไงถ้าเกิดว่าเราไม่ตีแล้วก็ไม่ใช้ร่างกายมากจนเกินไปกระโดดตบนี่ใช้ร่างกายปะ
ใช่
ก็ใช้แต่มันก็
แต่กระโดดตบก็น่าจะไอ้นี่กว่าปะ
เบาหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเอาเป็นเราเราให้กระโดดตบก็ได้สมมติว่าแบบเธอไม่ทำอันนี้มาอะไรเงี้ยกระโดดตบหรอหรือไงวะเขียนเรียงความหรอ
เราเราเคยได้ยินว่าบางคนเขาไอ้นี่สมมติไม่ทำมาใช่ไหมก็ให้คัดเพิ่มมาอีก
อืม
ข้อที่ไม่ได้ทำอ่ะเหรอ
สมมติแบบ เออไม่ได้ทำหรือแบบให้ไปคัดอะไรมาเพิ่มแบบอีกอีกชุดหนึ่งอ่ะ
หรอ
เออเป็นการแบบ
เตือนความจำ
ใช่แต่ความจำว่าลืมนะอย่างเงี้ย
อื ม
อืมอ๋อก็ดีอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ก็ได้
ตอนแรกน้องคิดว่าหรือว่าด้วยสมัยนี้เทคโนโลยีมันเข้าถึงหมดเนาะเราก็ให้เด็กไปดู YouTube มาหนึ่งหนึ่งช่องหนึ่งหนึ่งเรื่อง
อืม
แล้วก็สรุปมาว่าได้ประโยชน์อะไรจากการดู
คือถ้าเกิดว่าเด็กเอาเรื่องของช่องเราไปก็คือไม่มี
<laughs> สรุปประโยชน์หรือว่าอ่ะข้อคิดที่ได้จากการที่เราดูแบบเขาเรียกอะไรอะช่องนี้อะไรเงี้ย
คือเราก็พยายามคิดเหมือนกันนะว่าเออถ้าเป็นเราเราจะลงโทษคนยังไงวะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องลงโทษแบบเด็กที่แบบทำผิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือโอเคหนึ่งใช่มันก็ต้องเป็นการปรับจูนความเข้าใจนึกออกปะหรือกับอะไรอ่ะสองก็คืออาจใช้ร่างกายเหมือนกับว่าทำให้เราแต่การใช้ร่างกายมันก็ไม่ suppose ที่จะอยู่ในช่วงของการใช้แบบการลงโทษถูกปะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างการออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันเป็นผลดีกับเรานุ้ยหรือว่าทำทำรายงานอย่างเงี้ยหรอทำรายงานขยะอย่างเงี้ยหรอขยะรอบโรงเรียนมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยหรอ
เก็บขยะอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเก็บขยะหรือว่าทำแบบทำเขียนเรียงความเขียนรายงานอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแต่ตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ป่ะจะแบบเออให้เขียนแบบแต่งกลอนสมมติเงี้ยหรือว่าแต่งอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวหรือว่าสิ่งนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจจะเป็นเรื่องแบบนั้นดีถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่นะคะแล้วก็คิดวิธีการลงโทษที่สร้างสรรค์อ๋ออะโอ้ยน่ากลัวนี้
ทำอะไรนะ
ไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้
ทำอะไรวะ
อันนี้ไม่ได้ยินมานะคะถือว่าไม่ได้ยินมา
อ๋อโห
ไม่อยากทำอ่ะไม่อยากทำบทลงโทษเนี้ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากคัดโอเคแล้วเราก็นั่นแหละค่ะถ้ามีใครอยากจะแนะนำนะคะว่ามันควรจะต้องเป็นแบบไหนมันควรจะต้องเป็นยังไงเออการลงโทษที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ลง
การลงโทษที่ถูกต้อง
หรือหรือแบบหรือมีใครที่แบบเคยการลงโทษที่แบบแปลกๆหรือมีประสบการณ์ยังไงก็
มาให้หน่อยนะคะ เออใช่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 
บอกมาอยากรู้ว่าแบบเป็นยังไง
ใช่ใช่
อืม
พอเราคุยกันมามันก็เป็นแบบ generation หนึ่งนึกออกว่าเป็น gap ของ generation ของเราว่าแบบเออเฮ้ยเราโดนกันมาแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าเออคนอื่นๆเขาโดนกันมายังไงบ้างนะหรือว่าโดนอะไรตีบ้างนะหรือว่า ต้องไปทำอะไรบ้างนะอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องของเรานะคะ อยู่ๆก็ขายของมางงมาก <laughs> แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ